สวัสดีครับทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ Tech Anc นะครับ วิดีโอนี้นะครับเราจะมาอัปเดตในส่วนของเกม NFT นะครับ LOCI นะครับ Awakening นั่นเองนะครับ ตอนนี้ก็มีข่าวสารเกี่ยวกับอัปเดตของขวัญนะครับ อันนี้เลยทุกคนเนาะก็ของขวัญก็คือเป็นคำอธิบายแพ็กเกจของขวัญนะครับ อันนี้นะเราก็มาอ่านได้สำหรับคนที่สำหรับคนที่เติมครั้งแรกนะครับ ก็จะได้รับในส่วนของของขวัญเหล่านี้นะผมนะก็คือ การ์ดสีทองนะคือเป็นในส่วนของบัตรกำนัลนะครับหนึ่งชิ้นแล้วก็ เหรียญในส่วนของ LOCC นะครับก็คืออยู่ที่ ห้า อันด้วยกันนะครับก็คือเป็นตัวสีฟ้า อันนี้เลยนะครับก็คืออันห้าอันเนาะ แล้วก็จะได้การ์ดในส่วนของ คูปองท้าดวลเอาไว้ไปดวลนะครับไปต่อสู้ สองใบด้วยกันนะครับแล้วก็ของขวัญจากการเชิญ ก็จะเป็นในส่วนของ No Finish นะครับตรงนี้นะหนึ่งตัวนะครับ Finish แต่ว่าจะเป็นรุ่นทดลองเองนะครับมันสามารถผลิตได้ ในส่วนของเหรียญ LOCC อยู่ที่ สี่จุดแปด LOCC ด้วยกันนะครับ ต่อมาคือจะได้ในส่วนของ บัตรกำนัล สองใบด้วยกันตรงนี้นะครับ แล้วก็จะได้ในส่วนของวิญญาณมังกร คูณสองนะครับแล้วก็สำหรับของขวัญการถอนนะครับอ่าของขวัญการถอนนะก็จะได้ในส่วนของเหรียญปรารถนาหนึ่งชิ้นและก็ จะได้ในส่วนของแพ็กเกจของขวัญลึกลับ สุ่มไอเทมของขวัญนะครับหนึ่งชิ้นแล้วก็จะได้ คูปองท้าดวลสองชิ้นนะครับ ในส่วนของของขวัญ การเช็คอินรายวันจะได้ในส่วนของค่าประสบการณ์ยี่สิบสี่ชั่วโมง และหนึ่ง หนึ่งชิ้นด้วยกันแล้วก็จะได้ แพ็ค ของขวัญลึกลับหนึ่งชิ้นแล้วก็จะได้บัตรท้าดวลนะหรือคูปองท้าดวลใช้สำหรับท้าดวลใน arena นะสองชิ้น สำหรับคนที่เข้ากลุ่มครั้งแรกนะครับก็จะได้ในส่วนของเหรียญปรารถนาหนึ่งชิ้นและจะได้ในส่วนของ ไอเทมนะครับในส่วนของ ฮีโร่นะแต่ว่าแต่ว่าเป็นฮีโร่ในตำนานนะครับตรงนี้เนาะ เป็นตัวสาวตรงนี้นะหนึ่งชิ้นแล้วก็จะได้บัตรท้าดวลใน arena สองชิ้นด้วยกันนะครับตรงนี้เนาะ อันนี้คือข่าวสารข่าวใหม่นั่นเองทุกคนนะ คุณผู้ชมสามารถที่จะมาอ่านได้ตรงนี้สำหรับคนที่ เล่นเกม NFT LOCI Awakening นั่นเองนะครับ ก็นี่คือการอธิบายของเขานั่นเองนะครับผมนะ การเติมครั้งแรกสำหรับผู้ใช้ที่เติมครั้งแรกนะครับ รบกวนติดต่อหัวหน้าทีมของคุณเพื่อรับของขวัญ สอง ของขวัญจากการเชิญเมื่อผู้ใช้เลเวลหนึ่งของคุณซื้อมังกรแห่งฟากฟ้าเป็นครั้งแรก คุณจะได้รับนะครับของขวัญจากการเชิญ สาม ของขวัญการถอนรบกวนส่งภาพหน้าจอ ของการถอนเงินของคุณในวันที่ทำการถอนไปในกลุ่ม บันทึกการถอนเงินในหน้าเกม หรือไม่ก็บวกกับใน Binance หรือบันทึกของธนาคาร ถ้าหากว่าเราถอนใน Binance ก็บันทึกของ Binance ถ้าเราถอนเข้าธนาคารก็บันทึกของธนาคารนะครับ แล้วก็ส่ง ไอ ดี เกมด้วย สี่ ของขวัญจากการเช็คอินรายวัน เราก็ติดต่อหัวหน้าทีมของเราเพื่อรับรางวัลของขวัญ ห้า เข้ากลุ่มครั้งแรก เมื่อมีผู้เล่นใหม่เข้ากลุ่มเป็นครั้งแรก รบกวนติดต่อหัวหน้าทีมหรือฝ่ายบริการลูกค้าเพื่อรับของขวัญนะครับ ข้อควรจำตรงนี้นะ เราก็ไปเข้าในไลน์ได้ตรงนี้นะ ไลน์ตรงนี้นะครับจำไว้ข้างหลังนะ H A E R I นะครับ มันเหมือนกับว่าเป็น เป็นไลน์ที่อยู่ตรงนี้ทุกคนนะ ที่อยู่ในส่วนของแชทนะ ที่แชทนะ กดเข้าไปนะ นี่ทุกคนนะ แต่ว่ามันไม่ใช่ตัวเดียวกันนะ อันนี้คือมีไลน์เข้ามาของผมนะ ของเพื่อนๆเข้ามาหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันตรงนี้นะครับ โอเคนะครับ วันนี้ก็มาอัปเดตข่าวสารเพียงเท่านี้นะครับ ผมนะในส่วนของข่าวใหม่ของเกมนี้นะครับ ผมนะก็อย่าลืมนะสำหรับคนที่เข้าเงื่อนไขของข่าวสารเมื่อกี้ประกาศเมื่อกี้ก็ไปรับของขวัญด้วยนะครับ ตรงนี้นะ โอเคนะครับ ก็ในส่วนของการอัปเดตใหม่ตอนนี้คือเกี่ยวกับฮีโร่ยังไม่มีอะไรนะครับ ผมนะปกตินะ ผมก็สะสมตอนนี้เงินอยู่ที่ สามสิบ ดอลลาร์ แล้วก็เหรียญ แอล โอ ซี ซี อยู่ที่ ศูนย์จุดสี่หนึ่งเจ็ดหก นะ เดี๋ยวก็มารับที่ในส่วนของฮีโร่ที่เขาไปขุดมา เดี๋ยวก็อีก สามสิบห้า นาทีก็มารับต่อนะครับ ตรงนี้เนาะก็ได้จากเคซิโอเปียมังกรแห่งฟากฟ้า แล้วก็เซฟิอุสนะครับ ตรงนี้นะ โอเคทุกคนนะ ก็วิดีโอนี้นะครับผมมาอัปเดตข่าวสารเพียงเท่านี้เนาะ ก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ แล้วก็อย่าลืมนะครับ กดติดตามด้วยถ้าใครมีคำแนะนำหรือมีคำถามอะไรเกี่ยวกับแอปพลิเคชัน NFT นะครับ อ่า LOCI Awakening ก็สามารถที่จะคอมเมนต์ได้ใต้คลิปวิดีโอนี้ วิดีโอนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อน เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ